เจอกับแฟนได้ยังไง เจอกันแอปอะไร ไปฟังกันเลยค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ นี่เป็น EP แรกเลยนะคะ ของการทำ YouTube ของพลอยนะคะ ผ่านช่อง PloyJay Story นะคะก่อนอื่นเนี่ยพลอยต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ที่ติดตามพลอยมาจากช่อง PloyJay Story นะคะทาง TikTok นะคะ แล้วก็รวบรวมคำถามว่า พลอยเจอกับแฟนได้ยังไง แล้วก็เจอแอปอะไรนะคะ วันนี้มีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ แอปพลิเคชันที่พลอยเจอกันกับแฟนนะคะ ชื่อว่าแอปพลิเคชัน Thai Friendly ค่ะ แอปพลิเคชันนี้เนี่ยพลอยเล่นเมื่อ 3 ปีก่อน แอปนี้นะคะ ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีเลยค่ะ ใน Play Store หรือ App Store นะคะ ส่วนแอปนี้นะคะ Thai Friendly นะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะจ่ายเงินให้กับแอป หรือไม่จ่ายเงินให้กับแอปนะคะ การจ่ายเงินให้กับแอปนะคะ เหมือนเราเปิดการมองเห็นโปรไฟล์ของเรามากขึ้น ผู้ชายที่อยู่ในเว็บเดทเนี่ยก็จะมองเห็นเรามากขึ้น แต่ส่วนตัวเนี่ยพลอยต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าพลอยไม่ได้เล่นเสียเงินนะคะพลอยเล่นแบบฟรี เพราะว่าส่วนตัวตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะจ่ายเงินให้กับแอป เพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นนะคะ ข้อดีของการจ่ายเงินให้กับแอปนะคะ เหมือนเราสมัครพรีเมียมไปแล้วเนี่ย เหมือนแอปเนี่ยจะทำให้โปรไฟล์ของเราเนี่ยเปิดการมองเห็นมากขึ้น ผู้ชายที่อยู่ในเว็บเดทเนี่ยก็จะเห็นเรามากขึ้นด้วยค่ะ ข้อเสียของการไม่ได้เล่นเสียเงินเนี่ยพลอยรู้สึกว่าเปิดการมองเห็นเนี่ยน้อยมากๆ เหมือนอย่างตอนนี้ค่ะพลอยอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ ทุกครั้งที่พลอยออนไลน์เนี่ยพลอยก็จะเจอแค่ผู้ชายที่อยู่ในเว็บเดทเนี่ยใกล้ๆพลอยอย่างเช่น พื้นที่ใกล้เคียงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะจ่ายเงินให้กับแอปดีไหมหรือไม่จ่ายเงินให้กับแอปนะคะ แต่ส่วนตัวพลอยไม่ได้จ่ายเงินให้กับแอป แต่ก็เจอคนที่ match แล้วก็ รู้สึกว่าเป็นความสบายใจให้กันจนถึงทุกวันนี้นะคะ ในแอปนี้เลย แต่พลอยอยากให้กำลังใจคนที่คิดกำลังจะเข้าเว็บเดทหรือคนที่อยู่ในเว็บเดทตอนนี้นะ อยากให้เชื่อในจังหวะและเวลาค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะพลอยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามพลอยมาจากช่อง PloyJay Story จนมาถึงช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากให้พลอยทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ ส่วนวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ